ใครตาดีซูมดูอ๋อมสกาวใจให้โชคก่อนวันแม่ ทุ่มลอตเตอรี่งวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ เป็นที่ทราบกันดีว่าอ๋อมสกาวใจพูนสวัสดิ์นักแสดงดังปัจจุบันหันมาชื่นชอบการเสี่ยงโชค จนเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาติดตามกันอย่างมากมาย รวมไปถึงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องจอมทัพที่ให้หวยแม่นๆกับอ๋อมสกาวใจ จนถูกหวยทุกงวดเลยก็ว่าได้ งานนี้เลยทำให้น้องจอมทัพมีแฟนคลับที่รอติดตามเลขเด็ดแทบทุกงวด ต้องบอกว่าล่าสุดอ๋อมสกาวใจก็ได้ทุ่มลอตเตอรี่ให้โชคขอหวยก่อนวันแม่ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ บอกงานนี้พลาดแล้วจะเสียใจ โดยอ๋อมสกาวใจก็ได้โชว์ลอตเตอรี่หมายเลข ห้าเจ็ดหก พร้อมระบุข้อความว่าลอตเตอรี่เข้าแม่ต้องไม่พลาด เข้าไปเลือกซะหน่อยที่กองสลากพลัส ส่วนน้องกระดิ่งแม่อ๋อมรออยู่นะ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์รอซื้อตามอย่างมากมาย เลขที่อ๋อมสกาวใจซื้อก็คือ ห้าเจ็ดหก นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ